ชมครับหลังจากที่หลายๆคนติดตามกันนะครับว่าจะมีเวทีดีเบตเกิดขึ้นสำหรับการให้ประชาชนได้รับรู้เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญก่อนวันที่ 7 สิงหาคมหรือไม่ครับและดูเหมือนว่าท่านนายกเองก็จะไฟเขียวกับเรื่องนี้ไปนะครับตอนนี้
ค่ะเพราะว่ามีกลุ่มการเคลื่อนไหวการทางฝั่งของเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยเขาก็เรียกร้องว่าถ้าเปิดเวทีดีเบตส่วนกลางอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะพอทำไมไม่เปิดทั่วประเทศเลย
ครับ ครับไปลงแต่ละจังหวัดเลยนะครับตอนนี้ครับทางด้านของกกต.เองก็มีการประชุมหารือกันนะครับและก็ปรากฏว่าขานรับกับนโยบายดังกล่าวของท่านนายกด้วยครับโดยจะมีการเปิดเวทีดีเบตถึง
ค่ะ
77 จังหวัดทั่วประเทศเลยทีเดียวครับกรรมการการเลือกตั้งครับนายสมชัย
ที่เราดำเนินการก็คือว่า
ศรีสุทธิยากรนะครับเปิดเผยมาวันนี้ครับว่ากกต.ได้มีการประชุมหารือแล้วก็เห็นด้วยนะครับขานรับกับข้อเสนอของทางรัฐบาลครับในการที่จะเปิดเวทีดีเบตเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญนะครับในทุกๆจังหวัดเลยครับเพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับรู้เนื้อหาเกี่ยวกับสาระของร่างรัฐธรรมนูญครับแล้วก็ได้รับฟังความคิดเห็นที่อาจจะมีความแตกต่างกันหลากหลายขึ้นด้วยนะครับกกต.เองจะเอาเงินมาจากไหนหลายคนก็คิดเห็นถึงเรื่องนี้นะครับกกต.ก็บอกว่าได้จัดสรรงบประมาณที่เหลือนะครับจากการพิมพ์เอกสารก่อนหน้านี้ครับเพื่อให้สำนักงานกกต.ของแต่ละจังหวัดนั้นทำการจัดเวทีดีเบตโดยแต่ละจังหวัดครับจะได้งบประมาณไปอยู่ที่
ในการพิมพ์ ตลอดเวลาเนี่ย
150,000 บาทนะครับมีจังหวัดละ 1 เวทีครับส่วนรูปแบบการจัดรายการบนเวทีเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ฝ่ายครับที่อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันและมีจำนวนคนที่อยู่ในแต่ละฝ่ายนั้นเท่าเทียมกันครับคือฝ่ายละ2คนนะครับโดยติดต่อผ่านไปทางผู้ว่าราชการจังหวัดครับเพื่อที่จะให้เป็นเจ้าภาพในการจัดหาสถานที่แล้วก็ติดต่อไปยังประชาชนครับให้มารับฟังเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นบนเวทีโดยคาดนะครับว่าประชาชนราวๆสัก400คนครับจะมา ดูนะครับบนเวทีที่เกิดขึ้นต่อ1เวทีครับส่วนกำหนดการนะครับก็ให้แต่ละจังหวัดไปเป็นเจ้าภาพในการคิดเอาเองว่าจะจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่แต่กำหนดต้องแล้วเสร็จภายในวันที่3 สิงหาคมนี้ครับ
กรรมการการเลือกตั้งเห็นประโยชน์ ของการจัดรายการดังกล่าว เพราะว่าการจัดรายการดังกล่าวนั้นจะทำให้ประชาชนในแต่ละจังหวัดได้มีโอกาสได้รู้ถึงเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญและคำถามพ่วง เกิดความชัดเจนขึ้น นะครับคือสามารถที่จะฟังความเห็นจากหลายคนหลายฝ่ายเพื่อที่จะเป็นเกณฑ์เป็นพื้นฐานของการตัดสินใจในการออกเสียงวันที่ 7 สิงหาคม เพราะนั้นเราเห็นชอบได้หลักการดังกล่าวว่าถ้าทำได้ ก็สมควรดำเนินการ
ค่ะอาจารย์สมชัยก็อธิบายนะคะว่าต้องการให้เป็นเกณฑ์เพื่อที่จะให้ประชาชนในทุกพื้นที่เนี่ยได้รับทราบข้อเท็จจริงถึงสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่จะลงประชามติด้วย